สวัสดีครับ พวกเรา BOX BOX นะครับ อยากสะดวกช็อปต้องมี BOX BOX ติดบ้าน นะครับ จากปัญหาที่เราพบในโลกออนไลน์นะครับ เรายกปัญหาจากเว็บพันทิปมานั่นเองนะครับ ซึ่งมีปัญหามากมายเกี่ยวกับการรับส่งพัสดุนะครับ แล้วก็เราได้สรุปมาคร่าวๆนะครับ คือ 1. ปัญหาที่ไม่มีคนคอยรับพัสดุนะครับ เวลาที่เราไม่อยู่บ้านพนักงานมาส่งเนี่ยไม่มีคนรับพัสดุ 2. นะครับในกรณีที่ชำระเงินปลายทางนะครับ เมื่อเราไม่อยู่บ้านเราก็ไม่สามารถชำระเงินได้นะครับ ไม่สามารถรับสินค้าได้ แล้วก็3นะครับพัสดุอาจได้รับความเสียหายนะครับ หรือสูญหายในกรณีที่เราไม่อยู่บ้านพนักงานมา วางพัสดุไว้นะครับ ในกรณีที่อาจจะโดนแดดลมฝนทำให้พัสดุของเราเสียหาย หรือว่ามีมิจฉาชีพมาเอาพัสดุของเราไปนะครับ แล้วก็ในกรณีที่4นะครับพัสดุอาจมีตำหนินะครับ แต่เราไม่สามารถตีคืนได้ในทันท่วงทีนั่นเองนะครับ จึงเป็น solution นะครับของ BOX BOX ของเราตู้รับพัสดุอัตโนมัตินะครับ สามารถรับฝากสิ่งของได้ แล้วก็อำนวยความสะดวกในการจ่ายเงินปลายทางนะครับ เมื่อท่านสั่งสินค้าออนไลน์นั่นเองครับ นี่คือกระบวนการในการใช้นะครับ คือ มีอยู่ 2 กรณีนะครับ คือกรณีที่ชำระเงินแล้ว แล้วก็ ชำระเงินปลายทางนะครับ กรณีที่ชำระเงินแล้วนะครับ เมื่อพนักงานมาถึงกล่อง BOX BOX ของเรานะครับ พนักงานก็จะสแกน QR code นะครับ เมื่อพนักงานสแกนปุ๊บนะครับ ข้อความก็จะเด้งมาที่เราซึ่งเป็นเจ้าของกล่องนะครับ ก็จะเปิดให้กับพนักงาน หลังจากที่เราเปิดกล่องให้กับพนักงานนะครับ พนักงานนำพัสดุเข้าไปในกล่องนะครับ เราตรวจเช็คแล้วพัสดุไม่มีตำหนินะครับ เราก็ เซ็นรับสินค้านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่ชำระเงินแล้ว ในกรณีเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็เหมือนกันขั้นตอนที่ 1 2 3 แต่จะมีขั้นตอนที่ 4 เข้ามาก็คือกรณีการจ่ายเงินนั่นเองครับ เราก็จะมีการแชทคุยกันระหว่างเรากับพนักงานนะครับ ตัวนี้หลังจากที่คุยกันชำระเงินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เซ็นรับพัสดุง่ายๆแค่นี้เองครับ value ที่จะได้รับนะครับคือความสะดวกสบายนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถรับสินค้าได้นะครับ ความปลอดภัยนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ เมื่อสินค้าของท่านอยู่ในกล่องของเรา ไม่ว่าจะกันแดดลมฝนแล้วก็มิจฉาชีพ แล้วก็มั่นใจได้แน่นอนว่าท่านจะได้รับสินค้าแน่นอนครับ ไซส์ของเรานะครับมีอยู่ 3 ไซส์ด้วยกันคือ S M L นะครับไซส์ S อยู่ที่ 2,990 บาท ไซส์ M อยู่ที่ 3,590 แล้วก็ไซส์ L อยู่ที่ 3,990 บาทเท่านั้นเองครับ Customer ของเรานะครับคือประชากรชายและหญิงในประเทศไทยที่อายุระหว่าง 22 ถึง 25 ปีนะครับทำงานประจำหรือรับราชการนะครับมีไลฟ์สไตล์ชอบซื้อของออนไลน์ในเวลาว่างนั่นเองนะครับ นี่คือ Market Size ของเรานะครับ กลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีอยู่ถึง 10 ล้านคนนะครับในประเทศไทย แต่ว่าเราจะเจาะที่กรุงเทพมหานครก่อนนะครับ ซึ่งมีอยู่ถึง 800,000 รายนะครับ ใน 800,000 รายเนี่ยเราคาดว่าจะมี 1,400 รายนะครับที่จะเข้ามาเป็นกลุ่มลูกค้าของเราในปีแรกนะครับ และก็นี่คือรายได้ที่เราจะได้รับจากการขายตู้รับพัสดุของเรานะครับ ยอดขายอยู่ที่ 1,400 ตู้นะครับ แยกเป็นไซส์นะครับ ตามที่เราได้ขึ้นไว้ให้นะฮะ แล้วก็รวมมูลค่าทั้งหมดอยู่ที่4,800,000 บาทนั่นเองนะครับ แล้วก็การลงทุนในปีแรกของเรานะครับ คอสของเราอยู่ที่2,300,000 บาท เราสามารถคืนทุนได้ใน 5 เดือนแรกนะครับ positioning ของเรานะครับ กล่อง BOX BOX เป็นกล่องที่มีความสะดวกสบายสูงนะครับ ไม่ว่าคุณอยู่ไหนก็รับพัสดุได้นะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยีนะครับในกล่องในตัวด้วยนะครับ Channel ที่เราจะสื่อไปยังกลุ่มลูกค้านะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ Shopee Lazada นะครับ YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Line นะครับ แล้วก็ทางออฟไลน์ก็จะเป็นมีหน้าร้านแล้วก็เป็นการออกบูธนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีการทำ partner นะครับกับบริษัทขนส่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับเคอรี่แฟตนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์ไทยนั่นเองนะครับ Future Plan ของเรานะครับในปีแรกนะครับยอดขายนะครับในกรุงเทพมหานครที่ 1,400 ตู้นะครับในปีที่ 2 ก็จะขยายไปยังปริมณฑลหัวเมืองใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่หาดใหญ่ ขอนแก่นนั่นเองนะครับและปีที่ 3 ก็เปิดตัวสินค้าใหม่เพื่อเพิ่มกลุ่มลูกค้านะครับนี่คือทีมของเราครับประกอบด้วย CEO Engineer Designer Marketing แล้วก็ Develop นะครับแล้วก็มีท่านอาจารย์กมลพรนครชัยกุลนะครับอาจารย์ฝ่ายการตลาดนะครับเป็นที่ปรึกษาให้กับเรานะครับพวกเรา BOX BOX ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนนะครับขอบคุณครับ